เอามาเลย หาเห็ดเพาะครับ ว่าแม่นวายแล้วยังลักมีอยู่ นี่ก็แม่นนี่ เอ้า คือหลายแท้ เป็นหมู่เลยวะ ได้ส่ำนี้นะครับ เราต้องหาไปอีกจักหน่อย ว่าแม่นวายนะ ยังอยู่ตัวนี้
แม่นบ่
นี่ก็แม่นนะครับตัวนี้
เด้ โอ้ สองอัน นี่ อันนี้ก็แม่น นี่ หนึ่งอัน
โอ้ ใหญ่ ดอกใหญ่เลยวะ
นั่นแหละ
เบิดแล้วครับ
หาอีก
นี่ก็สิเป็นป่าไฟไหม้ ครับ พ้ออีกแล้วครับ สองดอก
ดอกน้อย ดอกบ่ใหญ่ ฝนบ่ตก
ดอกบ่ใหญ่ครับ ฝนบ่ตกเลยได้ดอกน้อย
มีสองดอก ฝนบ่ตก ฝนตกไป
โคกสิประมาณนี้ โคกไฟไหม้
ฝนตกมันอันนี้เด้
มันบ่ตกหายากๆ ครับ ฝนบ่มาสะขี้ดินดอก มันบ่เห็น นี่ครับ พ้อแล้วครับ พ้อดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งครับนี่ ว่าแม่นบ่มีคนยังมีคนมาหาอยู่เนาะ ว่าแม่นบ่แม่นครับ แม่นเสย สองคือเก่า นี่ครับดอกหนึ่ง สามดอกครับอยู่นี่ มันน่ะดอกน้อยครับ นี่ดอกหนึ่ง เบิดแล้วครับ ตัวนี้ก็แม่นนะครับนี่ มันกำลังขึ้นครับ มันกำลังขึ้นจากดิน
โอ้โห สองดอก นี่ดอกน้อย นี่ดอกหนึ่ง นี่ ไปไหนอีก เพชร เพชร เดี๋ยวแต่ว่าอันนี้ดอกน้อย มันอยู่นำหญ้า หมดแล้ว หมดแล้ว
นี่ครับ ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่
เฮ้อ ดอกใหญ่ นี่ อันนี้ก็
นี่ดอกหนึ่ง
ใช่หรือเปล่า เออ ดอกใหญ่ สองดอกเลยจ้ะ
ดอกใหญ่ครับ พ้อดอกใหญ่แล้ว ใส่บิ๊กเบิ้ม ใส่บิ๊กเบิ้มน่าจะบ่ทันเขา
ขึ้นมาบ่เห็น
เดี๋ยวตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้บ่แม่นครับบ่แม่น
นี่นี่นี่ สองดอกพุ่น สามดอก แม่นบ่ นี่ นี่แม่น
พอแล้วครับสอง
นี่สอง แล้ว
อยู่พีครับ ดอกใหญ่ครับตัวนี้ดอกใหญ่
นี่จ้ะ อันนี้ครับ
อยู่พีอีกครับ เป็นหมู่
นี่
พีครับ นี่แม่นบ่ ตัวนี้บ่แม่น
แม่นบ่แม่นบ่ นี่แม่นบ่นี่ คือแท้ เอ้นี่ก็แม่น
ตัวนั้นก็แม่นครับหันดอกน้อย
ดอกน้อย อ้าวอันนี้แม่นเสย พุ่นน่ะ สองดอกเขาเจ้าเคลียร์ไว้เขาเจ้าบ่เอา
นี่ก็แม่นครับนี่
อันนี้
นี่
อันนั้นดอกใหญ่เลย
สัตว์เด็ด
พุ่นน่ะ หมู่เดียว
หมู่เดียวครับหมู่เดียว
ในหาหกดอก
หมู่เดียวครับหมู่ห้า มาเบิ่งไปนำกันครับผู้ใดตาดีก็ได้ครับ ตาบ่ดีก็บ่ได้ครับ ว่ามีแต่เฮาเสียงรถก็เจ้าก็มาหาคือกันครับทางพุ่น
ฝนบ่ตกแล้ว
ถ้าแม่นฝนตกปกติคนหลายกว่านี้เดะ
นี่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 ดอกหนึง นี่เด้นี่เด้ เอาบ่เบิด นี่เด้
เอาบ่เบิดครับยังอยู่ ดอกสองดอกนะครับ
นี่สองดอกคนเดียว ถ้าเอาบ่เบิดเนี่ย มันอยู่น้ำหญ้า หัวหญ้า
นี่แม่นบ่ครับตัวนี้แม่นได้นี่
แม่นบ่ พี่พี่ พี่พี่พี่ พี่จ้ะ
นี่ แม่นครับตัวนี้
นี่ดิ นี่ดิ อันนี้ก็แม่น
นี่ก็แม่นครับ
นี่
ติดกัน
ไม่ใส่แล้วงานนี่ดิ
คนก็แม่นครับ
เขาเจ้าเคลียร์ไว้แล้วเขาเจ้าบ่เห็น
ก็เดี๋ยวพวกกินครับนี่เด้ อุ้ย
ขาดบ่
บ่ขาดครับปลอดภัยตัวนี้
นี่ จุ่มเดียวได้ห้าดอก มีอีกบ่
ย่างหลายเลยครับย่างหลายเลย จักหน่วยนี่
มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 14 หน่วย
14 หน่วย
นี่อีก 15
15 16
17
17 หน่วยครับ